สวัสดีทุกท่านฮะที่เข้าชมคลิปแขกบอนไซ นะครับ วันนี้ หยิบต้นไกรนะครับ เป็น ไกรที่โชว์รากนะครับ ก็จะมาตัดแต่งนะฮะ ต้นไม้ทุกต้นครับผมนะครับ ถ้า เราปลูกนะฮะเลี้ยงมาสักพักนะครับ ใบเขาจะสวยนะครับ ยิ่งถ้าตัดเป็น ระเบียบเรียบร้อยนะครับ ยิ่งจะสวยนะครับ แต่ต้นนี้ ยังไม่ได้ตัดนะครับ ผมต้นนี้ยัง คงใบไว้นะครับ ผมก็จะเอาใบแล้วก็เอากิ่งออกนะครับ เหลือไม่กี่กิ่งนะครับ ผมถ้าดูอย่างนี้ฟอร์มก็ดีดูดีนะครับ ผมแต่ถ้าจะดูให้ลึกลึกซึ้งมัน ยังไม่เป็นระเบียบนะครับ เพราะว่ากิ่งก็เยอะใบก็เยอะ นะครับ ผมดูฟอร์มไกลๆก็โอเคนะแต่ถ้าดูใกล้ๆ ดูให้เป็นบอนไซมันก็ยังไม่เป็นนะครับ อันนี้ได้ไว้ทรงนี้เมื่อวันที่ยี่สิบ นะครับผม ยี่สิบ อ่าเดือนแปด หกสี่ นะครับ ผมก็คือเดือน สิงหาที่ผ่านมานะครับ เก้าสิบนะฮะก็สองเดือนกว่าๆนะครับ ฟอร์มก็ พอดูได้นะครับผมแต่ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนะครับ ผมวันนี้ก็จะจัดการนะครับ เอาใบออก ให้เรียบร้อยครับผม
สาม
ถ้าเราดูส่วนที่เป็นรากนะครับ ที่เขา ฟู ยง มันก็ยังไม่เป็นระเบียบนะครับ เราต้องดันเข้านะครับ ผมต้องจัดเข้ามา ให้กระชับหน่อยนะครับนะฮะจะได้ดูเรียบร้อยดีนะครับ ก็ใช้ลวดดัด บังคับไว้นะครับ ก็เอาแบบง่ายๆครับผมล็อกทันทีเลยครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมเวลาเราดู จะได้ไม่เกะกะนะครับ ต่อไปก็รีดใบครับผมรีดใบแล้วก็หา ตำแหน่งกิ่งที่เหมาะสมนะครับ เป็นไงครับ ฝีมือการรีดใบผมเร็วไหมครับ <laughs> ก็เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า จริงๆแล้ว จุดที่เราจะเอานะครับตำแหน่งกิ่งที่เราจะเอามันไม่เยอะนะครับ ผมมันก็มีอยู่แค่สามจุดนะครับ ส่วนท้องท้องเมนอย่างนี้นะครับ ผมอ่ะเราก็ไม่เอานะครับ ผมก็ ดึงออกแต่ตัวนี้ยังใช้ครับ ผมใช้กิ่งนี้นะครับ แต่กิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ ผมคือไม่เอาครับ ต่อไปก็เอา กิ่งที่ไม่เลี้ยงหรือว่ากิ่งที่มันซ้ำกัน ออกไปเลยครับ ผมมันซ้ำกันครับ พูดง่ายๆก็คือกิ่งแขนงนะครับ กิ่งย่อยเล็กๆนะฮะตาม เมนหรือว่าตามโคนกิ่งเนี่ย เราก็ไม่เอาครับ ผมเราก็จะเอาเฉพาะที่ มันโดดเด่นออกมาด้านนอกนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ กล้องเห็นกิ่งนะครับ เห็นนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่า เราจะเอาตาม แบบเป๊ะเลยนะครับไม่ได้นะครับผมเพราะว่า มันเป็นไม้ ไม่ไม่ใช่ไม้ทรงต้นนะครับผมอันนี้จะเป็นไม้ลีลานะครับ มันก็จะ ง่ายต่อการ ทำนะครับผมเพราะว่า ดูให้ เป็นลีลานะฮะแล้วก็เป็นพุ่มเป็นจุด ตามจุดที่เราต้องการเท่านั้นนะครับ กิ่งแต่ละกิ่งก็จะไม่มีการรอโตนะครับผมเพราะว่า เขาจะมีไหลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นยอดกิ่งนะฮะ ก็จะสังเกตเห็นรอยที่ผมตัด ตัดทดไว้เรื่อยๆนะครับผมถ้ามีเวลาเราก็ทดไว้ก่อนนะครับเวลาเรามาสร้างอย่างนี้ก็จะง่ายนะครับ นะครับถ้ากิ่งอยู่ลักษณะนี้ครับเนี่ย นะฮะผมมันก็จะบังนะฮะก็จะบัง เมนนะฮะบังไหลที่มันยื่นออกมาครับมันจะมองไม่เห็นนะฮะมันจะเป็นพุ่มนะฮะก็เอาออกนะครับ ก็ต่อไปก็ตัดฮะเอาระดับ นะครับที่เราจะเลี้ยงนะครับ ในการลักษณะที่เราตัดนะฮะเป็นการดัก ความยาวไว้นะครับผมเขาก็จะแตก แตกกิ่งให้เราเลือกอีกนะครับผมตรงย่อยอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นไม้ฟอร์มอย่างนี้นะครับผมนี่ก็คือ ความสั้นความยาวเขาได้นะครับผมแล้วก็ลีลาเขาได้นะฮะส่วนที่เราจะทำก็คือมีกิ่งนี้นะครับผมที่จะเลี้ยงใหม่นะฮะ นะครับแล้วก็ส่วนยอดนะครับผมที่เราจะบังคับให้เขาไป ในลักษณะไหนนะครับเราก็ต้องเข้าลวดในส่วนนี้นะครับผม ก็ไม่ได้เตรียมขนาดลวดมานะครับ วันนี้ลวดก็จะใหญ่ ใหญ่ไปหน่อยนะครับ
เราจะได้แล้วเราได้
กิ่งที่เลี้ยงใหม่รอโตก็จะมีอยู่กิ่งเดียวนะครับ ผมนอกนั้นก็จะใช้วิธีการตัดนะครับ ตัดอย่างด้านบนนี้ไม่เอา มันจะมาบังช่อง ไฟตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็เอาออกนะครับเราก็เลี้ยงเฉพาะกิ่งที่ มันอยู่ในตำแหน่งนะครับ อย่างตรงนี้ก็ซ้ายขวานะครับ ผมก็ผ่านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นสร้างยอดนะครับ ผมสร้างยอดนะในตำแหน่งที่ เป็นกิ่งสุดท้ายนะครับ ผม นะก็รอ รอพุ่มนะครับ ผมรอพุ่มในส่วนนี้นะครับ รอโตมีกิ่งเดียวนะครับ ผมที่ยังเล็กอยู่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ นะฮะตอนนี้ก็ยังไม่สวยครับผมเพราะว่ารีดใบออกหมดนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ